บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่คือแหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้อื่นพุ้นผู้บ่กิน วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณะต่อเติมศาลาการเปรียญ ณ ที่พักสงฆ์บ้านดอนแดงน้อย ตำบลหนองเหล่า อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 12 ถึง 13 เมษายน 2567 โดยมีพระเดชพระคุณท่าน พระประภานาถลาโภ รักษาที่พักสงฆ์บ้านดอนแดงน้อย ประธานสงฆ์ และคณะผ้าป่าจากทั่วสารทิศ ร่วมเป็นประธานเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ท่านใดที่อยากร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี หรืออยากร่วมทำบุญในครั้งนี้ ทางธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี 203-163-4957 อีกครั้ง ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เลขที่บัญชี 203-163-4957 ท่านใดที่ทำแล้ว ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกทุกท่าน